สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอันรถเก๋งมือสองนะคะ วันนี้อยู่กับอันเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายลงสะพานมานะคะ เดี๋ยวเจอบริษัทเราเลยนะคะพี่ๆวันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะนำมาให้พี่ๆชมหนึ่งคันเช่นเคยนะคะ เป็นยาริสนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์รถเล็กนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใช้งานขับสบายๆในกรุงเทพนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ที่สำคัญประหยัดเงินก้อนด้วยนะคะ ออกรถใช้ตังศูนย์บาทดูคลิปนี้เลยนะคะ อยากผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะพี่ๆ คันนี้นะคะเป็นรถปี สิบเก้า นะคะพี่ๆ ไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน บอกเลยนะคะว่าสภาพน้องป้ายแดงมากๆนะคะ ไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลพี่ๆค่ะ ราคาตั้งขายเราตั้งขายที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถ้วนเท่านั้นนะ ซื้อสดทักมาคุยนะคะพี่ๆ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ มาคุยเรื่องเอกสารกันเลยนะคะ ดันทุกเคสแน่นอนพี่ๆค่ะ มาดูคันนี้เลย ฟังไม่ผิดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย นะคะ รถปี สิบเก้า แท้ประวัติศูนย์นะคะพี่ๆค่ะ ยาริสเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว G พัทนะคะพี่ๆค่ะ เป็นตัว G พัทนะ สวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถ อันนี้สีเทาดำนะคะ สีเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำกับสีกับกอไม้แช่น้ำน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมจากโรงงานพี่ๆค่ะ ประวัติศูนย์เช็คได้นะคะ ไมล์ ห้าหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ ปี สิบเก้า ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ กระจังหน้าเดิมแท้จากโรงงานพี่ๆ สเกิร์ตสวยๆ นี่เหลี่ยมสันฝาคมนะคะ รถเดิมๆเลย ฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน โลโก้นะคะ แบบโตโยต้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ ดูตัวรถเลยพี่ๆ สวยงามมากนะคะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะ คันนี้เป็น ห้า ประตูนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ารถ ห้า ประตูแฮชแบ็กนั่นเองนะคะพี่ๆ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อโทรได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะคะ มาดูในส่วนของอ่ะแก้มนะคะพี่ๆดูนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะ อันนี้คือแก้มนะคะ ฝั่งแก้มนะคะ ระหว่างตัวเชื่อมตรงนี้นะคะ แนบๆแบบนี้ไม่เคยง้างแน่นอน ในส่วนของฝากระโปรงรถค่ะพี่ๆให้ดูเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยเลยนะคะพี่ๆ สวยงามมากนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าแม็กเดิมจากโรงงานของแท้เลยนะคะ นี่มาจากศูนย์นะ ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้ ยางนะคะ ถ้าดอกยางมันโล้นมันเกาะเสื่อมสภาพนะคะ ทางเรานะคะ ยินดีเปลี่ยนให้นะคะ เป็นปีใหม่ๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะพี่ๆสำหรับตัวนี้เรียกอ่าแม็กเดิมโรงงานนะคะ ทูโทนสองสีหน้าเงารมดำนะคะสำหรับตัวนี้ สวยๆเลยบอกเลยว่าเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกนะคะปรับพับไฟฟ้านะคะ พี่ๆมีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะสำหรับตัวกระจกนะมองข้าง คิ้วกันสาดติดมาครบอยู่แล้วนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมมีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกเดิมรอบคันนะคะ แล้วก็มีแจ้งเตือนขโมยมาให้ด้วยสำหรับตัวกระจกภายในรถนะคะ ดูภายในกันนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกไปนะว่ากระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ และกระจกก็ล็อกออโต้ด้วยปรับออโต้ด้านผู้ขับหนึ่งบานนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลภายในนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะ ทูโทนนะคะพี่ๆตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายมาสีแดงนะคะ สวยๆเลยสภาพเบาะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีร่องรอยการใช้งานค่ะ แต่สภาพดีมากนะคะ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรถดีมากนะคะ รถปี สิบเก้า เท่านั้นนะ นี่นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะพี่ๆนี่รับโทรได้ในพวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ สามารถ control ได้ตรงพวงมาลัยนะคะ หนังเดิมจากโรงงานค่ะ ในส่วนของจอนะ จอก็เป็นจอเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆคันนี้นะ จอใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆแต่รถนะคะไม่อ่าไม่ได้เติมน้ำมันเนาะตัวช่างไม่ได้เติมน้ำมันให้อันเลยขออนุญาตไม่ได้สตาร์ทรถให้ดูนะคะ แต่ไมล์แท้สามารถดูได้นะคะไมล์แค่ห้าหมื่นหกนะ หน้าจอนะคะ เดิมจากโรงงานเนาะตัวนี้ก็จะสามารถเชื่อมบลูทูธได้เข้ากับโทรศัพท์เราเลย ยู เอส บี ก็มีให้เสียบได้ด้วยนะคะพี่ๆนี่สวยงามมากนะสำหรับ ยู เอส บี มีให้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้เนาะในส่วนของหน้าจอก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นแอร์เนาะตัวแอร์เป็นดิจิตอลนะคะ แบบออโต้นะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติมี shift lock มาให้นะคะ ใครที่อยากออกรถคันนี้นะ สนใจอยากซื้อรถคันนี้นะ รายได้อันขอรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะ อายุงาน หนึ่ง ปีนะคะ ไม่มีประวัติแบ็คลิสต์บูโรนะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้นะ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะ สนใจทักมาโทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์และไลน์เดี๋ยวอันขึ้นไว้ให้เลยนะ ตรงในคลิปนี้เลยตรงหน้าจอนะคะ ขอไม่มีประวัติแบ็คลิสต์บูโรเลยพี่ๆ ได้รถแน่นอนนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน หกพันหกร้อย นะคะ นี่ดอกเบี้ยมีให้นะคะ ตั้งแต่ สองจุดสี่เก้า เลยนะคะพี่ๆ แต่ว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า นี่จะผ่อนเป็นผ่อนระยะ อ่ะ สี่ปีนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ พับเก็บได้นะคะ แบบ สี่สิบหกสิบ นะคะพี่ๆ ถ้าพับลงปุ๊บ ข้างหลังเนี่ยใส่ของได้เยอะมาก ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ กว้างมาก พี่ๆจะขนของไปขายของที่ตลาดนัด ขนของกลับวงกลับบ้านกลับคนเดียวพับเบาะด้านหลังเก็บแบบเนี้ยนะคะ พับเก็บได้นะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆด้วยสำหรับตัวนี้เนาะ ตัวเบาะนะคะ พร้อมใช้งานมากๆนะ สภาพรถคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตอนนี้ พวกของเหลวอะไรต่างๆ ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่ๆเราดูแลให้อยู่แล้วนะ แบตเตอรี่ของเหลวนะ น้ำมันเครื่องทุกอย่างระบบไฟฟงไฟฟ้า เราดูแลให้หมดเลยนะคะ ในตัวรถนะคะ ออกไปพร้อมใช้งานเลย รวมถึงเอกสารนะคะ ภาษีพรบนะ เราต่อให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะ นี่นะคะ ถ้าซื้อสดนะคะ ประกันนะคะ พี่ๆต้องซื้อต่างหากเนาะ แต่ซื้อกับทางเราได้นะคะ เรามีเครือประกันให้ดูนะ แล้วก็ถ้าเป็นจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็เขาจะบังคับพี่ๆทำประกันปีแรกนะคะ เป็นประกันชีวิตนะคะ พี่ๆก็สามารถ สนใจนะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะ ตัวอ่าด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดเนาะ ไฟเบรกนะคะ ไฟเบรกทับทิม ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ตรงนี้นะคะ พี่ๆ ไฟเบรกทับทิมอยู่ด้านล่างเนาะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะ มีกล้องถอยหลังให้ และในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็เป็น แอล อี ดี เลนฮาโลเจนนะคะ พี่ๆ กระจกด้านหลังนะคะ เดิมจากโรงงานติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เลยเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในว่ากว้างขนาดไหน นี่ ให้ดูเลยภายในกว้างมากๆนะคะ หัวน็อตอะไหล่น็อตเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะพี่ๆ ภายในค่อนข้างกว้างนะ ถ้ามองอย่างเงี้ยก็เหมือนรถอะ ไซส์เล็กกว่านะคะ แต่ว่ามองเหมือนรถอะมาสด้านะคะ ซี เอ็กซ์ สาม อะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้แบบแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ นี่นะ ให้ดูเลย ถามว่าชุดยางอะไหล่แม่แรงมีไหมนะคะ ถ้าเป็นปีใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจะมีชุดปั๊มลมยางมาให้นะ แต่ไม่ได้ไม่ได้มียางอะไหล่มานะคะพี่ๆ ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินลมรั่วกลางทางอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆสามารถใช้จุกลมนะคะ ยัดแล้วก็ปั๊มลมนะคะ แล้วก็ขับไปใกล้อู่ใกล้ๆนะคะ ก็ให้เขาเปลี่ยนยางให้ปะยางให้ได้นะ แต่ว่ายางอะไหล่เราไม่ได้มีให้นะคะพี่ๆ อันนี้เป็นของแถมมากับตัวรถนะ หัวน็อตหัวน็อตก็เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไฟท้ายในไทยโคอิโตะแท้นะคะ เราไม่มีการสับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะ รถประวัติศูนย์นะคะ ของเดิมจากโรงงานทั้งคันนะคะ นี่ สวยงามเลยสำหรับตัวรถนะ ครีบฉลามนะคะ ด้านบนนะ เป็น shark fin นะคะ พี่ๆ ไม่ได้เป็นเสาอากาศนะ เห็นไหม สีสันตัวรถนะ สีเทาเดิม มือเปิดก็ต่างกับอ่ะตัวสีรถนะ มือเปิดเป็นโครเมียมแท้นะคะ มีโลโก้โตโยต้าด้วย สวยงามค่ะ ล้อแม็กนะคะ ไม่มีรอยเลยนะพี่ๆ เดิมๆทั้งคันนะคะ สำหรับยาริสคันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะ บอกเลยความคุ้มค่าที่พี่ๆจะได้นะ ราคาต่ำกว่าราคาป้ายแดงแล้วนะคะ เกือบ สองแสน นะคะ คันนี้ แล้วก็ในส่วนของ อ่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะคะ พี่ๆขับแถวบ้านเราก็ได้นะคะ จะไปใช้ที่ต่างจังหวัด ก็ขับแค่ที่ต่างจังหวัดไปทำงานกลับบ้านอย่างเงี้ย รับรองว่าไม่เปลืองน้ำมัน หรือว่าจะขับในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ก็ ไม่เปลืองน้ำมันเช่นกันนะคะ พี่ๆค่ะ ก็น้ำมันนะคะ ไม่เปลืองละหนึ่งนะคะ รายได้ ก็ cover กับรายผ่อนรายการผ่อนนะคะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย ขึ้นไปเนาะก็ประหยัดรายการผ่อนไปอีกนะ ไม่ได้ผ่อนแรงด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ต้องใช้ตังออกรถก็สามารถซื้อรถได้นะคะ ใครสนใจก็โทรหาอันได้เลยนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวอันจะพาพี่ๆเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาค่ะพี่ๆพาพี่ๆชมห้องเครื่องยนต์กันนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนนะ ว่าอันจะให้ดูนะคะ ตัวคานรถอย่างนี้นะคะ ว่าเดิมหรือเปล่านะ ถ้าคานนะคะมีรอยถลุงรอยงัดอย่างเงี้ยพี่ๆสามารถมาชมรถได้ด้วยตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดูเฉพาะคลิปเรานะคะ แล้วเราบังคับซื้อเลยไม่ใช่นะคะ ถ้าอยากมาดูรถด้วยตัวเองเรายินดีนะคะเสรีไทย หกสิบแปด นะคะพี่ๆเข้ามานะคะ พิมพ์หรือว่า search ใน Google นะคะ เส้นทางมาเพชรยนต์มันจะขึ้นให้เลยเนาะถ้าพี่ๆนะคะ search ก็เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ ถ้ามาถึงแล้วดูคลิปอันก็บอกว่ามาหาน้องอันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันพาเดินชมรถเลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะ ก็จะเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมกทุกอย่างที่พี่ๆเห็นอยู่นี่ของเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ซุ้มล้อนะคะทางฝั่งด้านนี้เห็นไหมตัวอาคีบ robot นะคะเมดอาร์พวกนี้นะคะ ก็เดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์โรงงานเขาทำมานะคะพี่ๆมันก็จะกลมๆสวยๆแบบนี้นะ ถ้าคีบมันอ่ะพวกเนี้ยรอยแบบเนี้ยรูแบบเนี้ยมัน ไม่กลมเบี้ยวนู่นนี่นั่นนะคะ แสดงว่ารถมีการยุบมานะคะ แล้วก็ทำมาใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่ไม่ใช่รถเกรด A แล้วนะคะ แต่ทางเรานี่คือเดิมจากโรงงานทั้งคันเลย นี่ หัวน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยแต่ให้สังเกตหัวน็อตนะ ไม่มีรอยงัดรอยไขนะคะ สีไม่หลุดไม่ร่อนเลยนะ ของเดิมจากโรงงานแน่นอน ปั๊มยังอยู่เดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็สภาพนะคะ อาจจะมีรอยพวกนี้ตามการใช้งานนะคะพี่ๆแต่สภาพตัวเนี้ยตัว ของเขาเองอะยังปกติดีนะคะ สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย พี่ๆสังเกตซีลพวกนี้นะคะ ถ้าซีลเดิมเนี่ยอันเอามือจิกเข้าไปอย่างเงี้ยมันเป็นรอยเห็นไหมซีลมันจะนิ่มนะคะ แสดงว่าฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมของเขานะคะ ไม่ได้ไปทำมานะ เนี่ยค่ะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ ตอนนี้เป็น จี เอส แบตเตอรี่เนาะเราก็จะมีการเช็คแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ก่อนปล่อยออกไปนะคะพี่ๆขาเราเช็คให้นะ ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพหมดอายุการใช้งานแล้วเราเปลี่ยนให้เป็นแบตใหม่ทั้งลูกเลยนะคะ น้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ระบบไฟในห้องเครื่องยนต์นะคะ ในห้องโดยสารเราเช็คให้นะคะ ต้องครบทุกหลอดทุกเส้นนะคะอยู่แล้วนะหัวน็อตนี่นะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานค่ะพี่ๆไฟไทยแท้เดิมโคอิโตะนะคะ นี่ฉลากคำเตือนทุกอย่างกิ๊บล็อกด้านหน้าไม่มีหลุดเลยนะคะ เดิมๆนะ รับประกันให้ค่ะว่าไม่มีพินไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำกับสีกับกอไม้ไฟไหม้แน่นอนนะคะรถเดิมๆนะโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจเนาะจะเป็นคันนี้นะคะ หรือว่าอยากดูคันอื่นเพิ่มเติมเนาะคิดว่านะคะอยากออกรถภายในเร็วๆนี้เนาะและอยากได้รถไปใช้งาน ก็โทรสอบถามมันได้เลยนะคะ ที่เบอร์และไลน์ที่อันขึ้นไว้ให้นะคะ ขอไม่มีประวัติแบ็คลิสต์บูโรและมา อ่ะคุยเรื่องเอกสารคุยเรื่องอาชีพกันนะคะ อันยินดีทำให้ทุกเคสอยู่แล้วนะคะพี่ๆทางเรามีไฟแนนซ์ cover กับทางเราให้นะคะดีลกับทางเรามากกว่า สิบสาม ไฟแนนซ์เนาะและยอดเรานะคะ เต็มที่อยู่แล้วนะคะพี่ๆดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ลองมาปรึกษากันดูนะคะ ถ้าใครชอบไม่ชอบนะคะ ก็ทักมาเม้นมาติเตือนกันได้นะคะ ฝากไปด้วยนะพี่กับคลิปยาริสคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรหาอันไลน์หาอันได้เลยนะคะ ติชมได้นะคะพี่ๆฝากกดไลค์กด subscribe อันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ อันขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ มีคลิปใหม่มาให้ดูแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ